ก็อยากให้เขามาจับ เหมือนที่อาจารย์สมเกียรติพูด ผมอยากให้เขาเห็นเหมือนกัน ว่าวันที่ผมโดนหมายจับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพ่อแม่พี่น้องไปกันวันนั้น จะกลายเป็นน้ำจิ้ม เมื่อเทียบกับวันที่แกนนำพันธมิตร 5+1 ถูกหมายจับและไปอยู่ที่บชน.วันนั้นพี่น้องครับ ผมเชื่อว่า กรุงเทพแตกแน่ๆพี่น้องครับ ยังไม่รู้ว่าเขาจะใส่ข้อหากบฏเข้าไปด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าใส่ข้อหากบฏ ผมถือว่าเป็นเกียรติ แก่ชีวิตและตระกูลของผมอย่างยิ่ง เพราะการที่ได้เป็นกบฏ ต่อรัฐบาลชั่วๆอย่างนี้ ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมเต็มใจเป็นกบฏ กับไอ้รัฐบาลชาติชั่ว ที่ไม่ได้รักชาติ ไม่ได้รักศาสตร์ไม่ได้รักกษัตริย์พี่น้องเห็นด้วยไหม ถ้าตราบใด ไอ้พวกนี้ยังทำความชั่วอยู่ ก็จะสาบาน ต่อ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ว่ากูจะเป็นกบฏกับมึงตลอดไปทั้งชาตินี้และชาติหน้า โอ้แม่เจ้าเว้ยไม่เคยมา ยืนปราศัยในทำเนียบรัฐบาล โอ้ ขอยืมสำเนียงพี่สมศักดิ์หน่อยโอ้ โอ้ พี่น้องครับ อย่าลืมนะพี่น้อง มันเป็นไปได้ยังไง ประชาชนคนไทย มานั่งฟัง คำปราศัยตำหนิติเตียนรัฐบาล ในที่ทำการทำเนียบรัฐบาล แค่คิดยังคิดไม่ได้เลยคิดไม่ออกมันเป็นไปได้จังได้ พี่น้องครับ เมื่อเช้านี้ก่อนที่เราจะเริ่มเคลื่อนขบวนกัน พี่น้องจำได้ใช่ไหมผมพูดว่ายังไง ผมบอกว่า ชีวิตที่มีอยู่ทุกวันนี้ ที่ไม่ได้กลัวอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าใจมันใหญ่ ใจมันเป็นประธานพ่อแม่พี่น้องครับฝึกเอาไว้ใจต้องเป็นใหญ่ใจต้องเป็นประธานพี่น้อง มันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นพี่น้อง อีกไม่กี่วันสมัครมันก็ตายแล้วก็ขึ้นเชิงตะกอน อีกไม่กี่วันอนุพงศ์มันก็ต้องตกจากตำแหน่งผบ.ทบ.มันเป็นเรื่องสมมุติใช่ไหมพี่น้อง แต่ที่มันไม่สมมุติ ก็คือว่า คนอย่างอนุพงศ์พอหลุดจากตำแหน่งผบ.ทบ.ก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้บัญชาการทหารบก คนเดียวและคนแรก ในรอบ50 ปี 51 ปีที่ผ่านมาที่ทำให้ชาติสูญเสียอธิปไตยไทยไปใช่ไม่ใช่ และก็เป็นผู้บัญชาการทหารบกคนเดียว ที่ไม่ได้ทำหน้าที่ เป็นทหารของพระราชาและพระราชินีใช่ไม่ใช่พี่น้อง เรื่องสมมุติ ทั้งนั้น นึกว่าตัวเองใหญ่นักหนาหรือยังไงเป็นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยฮะ สมัครก็เหมือนกัน สมัครก็เหมือนกัน70 กว่าจะ80แล้ว ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะตายวันไหนเผลอๆอาจจะตายคืนนี้ก็ได้ใช่ไหมพี่น้อง ถึงไม่ตาย แต่พอวันหนึ่งต้องตกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขึ้นโรงขึ้นศาล ติดคุกติดตาราง มีแต่คนบอกว่าโสนะหน้า โสนะหน้าพี่น้อง ไม่เหมือนพวกเราไม่เหมือนผมไม่เหมือนอาจารย์สมเกียรติไม่เหมือนแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ถ้ามันจะไม่ติดคุกติดตาราง ก็จะมีคน20 กว่าล้านคน วิ่งเข้ามากอดปกป้องให้ความอบอุ่น อุ่นจนกระทั่งอยากจะติดคุกจนไม่อยากจะออก พี่น้องครับ ไม่อยากจะพูด ว่าชาติบ้านเมือง อยู่ในกำมือของพวกเราทุกๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ยืนฟังอยู่ข้างหลัง ดู ASTV อยู่ทั่วประเทศไทย เมื่อกี้นี้ผมเดินออกมา จะมาที่เวทีนี้ ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ไทย TPBS เขาถามว่า ถ้าแกนนำถูกจับใครจะเป็นตัวแทน ผมบอกว่า จำชื่อไม่ได้เพราะมีอยู่20 กว่าล้านคน ไม่ต้องมี แกนนำมี20 กว่าล้านคนต้องการแค่ผู้ประสานงานคือพิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยๆของพวกเราไม่ว่าจะเป็นที่นั่งอยู่ที่นี่หรือว่าแอนจินดารัตน์สโรชาพรอุดมศักดิ์ปานเทพพัวพงพันธ์ใช่ไม่ใช่สำราญรอดเพชร อมรรัตนานนท์ พวกนี้เป็นผู้ประสานงานให้กับแกนนำ20 กว่าล้านคนทั่วประเทศครับพ่อแม่พี่น้อง มันสวยจริงๆนะไอ้ตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ย แต่มีแต่คนซวยๆเข้าไปนั่งข้างใน ตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมา มีแต่คนซวยเข้าไปนั่งตลอด ตลอดเลย จนกระทั่งมาถึงยุคนี้ หวังว่ามันจะเริ่มหมดยุค คนซวยๆนั่งอยู่ในตึกคู่ฟ้าจากนี้ต่อไปพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับ เรื่องในความปลอดภัยในที่นี้ ขอให้เชื่อพี่รองของผมพี่จำลองศรีเมือง พี่จำลองอาจจะดูดุ แต่จริงๆไม่ได้ดุ เป็นคนมีวินัย ขอให้เชื่อพี่จำลองเอาไว้ ทุกอย่างจะปลอดภัย พี่จำลองวางกติกาอะไรไว้พี่น้อง เดินตามกติกานั้น เพราะท่านเป็นทหารแท้ ทหารตัวจริง และเป็นทหารที่ผ่านยุทธวิธียุทธภูมิมามากหลาย ท่านรู้วิธีที่จะป้องกันตัวเองหมด พี่น้องครับ ผมจะจบลงโดยที่ไม่ ร้องว่า พี่น้องเอ้ย ก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้ คอยฟังข่าวว่าศาลจะออกหมายจับหรือเปล่าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย